พริกไทยนะจ๊ะ อ่ะใส่หน่อยจะได้หอมๆอืม อ่าเครื่อง เครื่องสมุนไพรนะคะ วันนี้จะทำ ไก่ใต้น้ำเนี่ยค่ะ ไก่ใต้น้ำของป้าเหมียวก็จะเป็น ชิ้นส่วนไก่ค่ะไม่ใช่ไก่เป็นตัวนะก็มีขา ขาซีตีนไก่ค่ะแล้วก็กึ่นแล้วก็ปีก เรียบร้อยล้างสะเด็ดน้ำเรียบร้อย อยากทานมานานแล้วค่ะ ก็เลย จัดการซะเลย อ่ะอันนี้ก่อน รากผักชี อืม ข่าตะไคร้ หืมแค่นี้ก็หอมแล้วอะ พริกเดี๋ยวใส่เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวดูก่อน <laughs> อุ๊ย กระโดด ต้องใช้ทัพพีสองอันป่ะคุณ อื้อหือ ต้องอร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวป้าเหมียวเอาทัพพีอีกอันหนึ่งดีกว่า อื้อหือเข้มข้น โอ้ย อืม แล้วก็ป้าเหมียวจะใส่ เกลือชมพู นี่ค่ะ เกลือฮิมาลายัน ค่ะ ชุบชุบชุบ ปลาร้าก็น่าจะเค็มอยู่แล้วเนาะ อืม เอาแค่นี้พอ นี่ค่ะ ก็คน หืม หอมมาก ต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ ของป้าเหมียวก็จะมี ขาไก่ มีกึ๋น เนี่ยค่ะ พวกนี้เป็นกึ๋น แล้วก็ ปีก ป้าเหมียวไม่ได้ใช้ไก่ทั้งตัวนะคะ แบบ อยากกินส่วนไหนก็เอา เอาแบบนั้นมาทำเลยดีกว่า อืม หอมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวป้าเหมียวไป อะไรนะ ไปตั้งไฟ อืม เดี๋ยวป้าเหมียวตั้งไฟไว้แป๊บนึงก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้มาปิดเนาะ อืม นี่ค่ะ ป้าเหมียวก็จะเอา นี่ ตั้งไป รอจนกว่าน้ำแข็งจะละลายเนาะ แล้วค่อยไปเปลี่ยนน้ำ อ่า น้ำร้อนแล้ว เอาไอ้นี่ออกค่ะ นี่ ทีนี้ก็คนหน่อยเนาะ ไม่ให้มันติด ก้นหม้อ โอ้ย หอมมากเลย ป้าเหมียวไม่ได้ใส่น้ำเลยนะแกโอ้ย <laughs> อืม ขอชิมหน่อย อืม เดี๋ยวป้าเหมียวไปเปลี่ยนน้ำไม่ดีกว่าค่ะ อ่ะ ป้าเหมียวจะ ตุ๋นต่ออีกหน่อยนึง ให้ขาเราเปื่อยอีกหน่อยนึงเนาะ จะได้กินง่ายๆ น่าจะสัก สองหรือสามน้ำ อัน อันนี้น้ำที่สองแล้วนะคะ อืม เอ๊ะ สามน้ำแล้ว เราก็ใส่ผักใบลงไป ใบของเรา มีกะเพรากับ ผักชีไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ นี่ ใบมะกรูดที่เหลือค่ะ อุ้ย ป้าเหมียว ไอ้นี่สามน้ำเลยนะคะ อยากให้ขามันเปื่อยๆอ่ะ จะได้ น่าจะอร่อยเนาะ ถ้าขาเปื่อยๆ อ๋อ อืม อืม ไม่ค่อยถนัดเลย <laughs> ร้อน อืม ดับไฟ ไปเตรียมตัว จ้า ไก่ใต้น้ำ อืม น่าทานมาก อืม มาจ้า นี่ไก่ใต้น้ำของเรา ขาไปเปื่อย ป้าเหมียวหั่นกลืนเล็กไปหน่อยเนาะ อ่ะ ก็จะมีไก่ใต้น้ำ มีปลาร้าสับของเรานะจ๊ะ แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็เหมือนเดิมข้าวเหนียว วันนี้อาศัยข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวได้ไม่ติดมือ <laughs> มาค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวกลางวัน และข้าวเย็น เยอะแยะเลย ป้าเหมียวกินไม่หมดหรอก ตอนเช้าก็เป็นกับข้าว ตอนเย็นก็เป็นกับแกล้ม <laughs> ชิมหน่อย ไก่ใต้น้ำ อืม ขา อืม เปื่อยมาก อร่อย ไม่ผิดหวังเลย ป้าเหมียวเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย ได้ยินมานานแล้วไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำแต่ว่าไม่เคยกินค่ะ อืม อร่อย ซ้อมไหมเนาะ <laughs> ปีใหม่นี้มีกับแกล้ม อื้อหือ กลิ่นก็นุ่มมาก อืมชิมปลาร้าสับหน่อย เดี๋ยวปลาร้าสับเสียใจ อือหือ มีกับข้าวอร่อย นี่ค่ะ ข้าวเยอะแยะเลย มาทานด้วยกันค่ะ ขออีกคำอืม